ร้านจานทองแท้นะคะ พาลูกมาร้านจีนแบบดั้งเดิม เปิดเพลงเพราะมากเลยหม่าม้าชอบ แล้วก็ขาดไม่ได้เขาหยกค่ะ ชอบ อ่า เรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง อืม อืม นุ่มไม่เค็ม อืม อืม ผักดองนุ่มมากอร่อย ที่สำคัญชอบมากคือมันไม่เค็ม อืม เมนูที่ใครๆก็แนะนำนะคะ คือไก่เบตงค่ะ ลองชิมกันดูไก่เบตง อืม อร่อยจริงด้วย เขาให้ซอสมาสามอย่างนะ มาม่าว่ามาม่าต้องชอบอันนี้ กินกับไก่ อืม เด็ดพริกเผา อืม texture ดีมาก หนุบๆ แล้วคือไม่เค็มเลย อร่อยมาก กุ้งผัดพริกเกลือ ขอแบบจัดจ้านเข้มข้นนะคะ อืม กุ้งตัวใหญ่อยู่นะ ชิมค่ะ อือหือ อือหือ กุ้งชิ้นใหญ่ สด หวาน เต็มเต็มคำ อืม อืม ชิมเครื่อง มันต้องกินพร้อมเครื่องนะคะ กระเทียมพริกหอม อืม อร่อยอีกแล้ว อร่อยเลย อร่อยเลย อืม กุ้งทอดครีมสลัด ใหญ่อยู่นะ ไปร้านอาหารจีนก็ต้องคิดถึงเมนูนี้เนาะ เมนูในวัยเด็ก ชิมกุ้งค่ะ อืม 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 ใช้ได้ ข้างในก็จะเป็นผลไม้นะคะ ในตะกร้า อืม ชิมตะกร้าก่อน กรอบหรือแข็ง อ๋อ กรอบ อืม อาหารอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ แล้วบรรยากาศก็น่ารักแบบเป็นดั้งเดิมอะไรแบบนี้ ของขวัญ enjoy ค่ะ